คิวเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เสียบบักนาว เอ้ย บ่แม่น เสียบบักพริก
<laughs> เสียบบักนาว ป่นกบบ่ เอา เฮาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อุปคึดชาแนลนี่ ปลูกไว้กินสดๆ บ่ได้ใส่สารเคมีแม่นบ่นี่
แม่น
โอเค เสียบ โอ้ย บ่แม่นกินแบบนั้น เสียบมาสิกี้ สิพาอันเฮ็ดหยังก็ ซุปกบใส่บักเขือ โอ้ ซุปบักเขือใส่กบ เอา เสียบไป เก็บสดๆ พี่น้อง ภาพบรรยากาศ พบพ้อกับอุปคึดชาแนลอีสานบุกเบิก หวัดดีพี่น้องกัน หวัดดีพี่น้องกัน บาย เพิ่นครับ ยามมื้อเช้าครับ อยู่ท่งอยู่ท่า ที่ทำการอุปคึดชาแนลอีสานบุกเบิกครับ อยู่บ้านคำนาดีเบิ่ง ควายบักตู้กินหญ้า คนก็เก็บบักพริกสิป่นกบ ยามมื้อเช้า พายุก็สิเข้า เอาจักหน่วย เอาครบอายุบ่
แม่น 11 หน่วย
โอ้ 11 ปี
เอาของอีพ่อก็ได้ 39
ว้าย มาเอาหลายคักแท้ บ่ปากบานพุ้นบ่ เอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้เบิ่งบักพริกปลูกไว้ บ่ได้ใส่สารเคมี เน่าก็คล้องกันเบิ่ง พุ้นครับ อีคิวซังพระเอกช่องเฮา เฮ็ดเป็นบ่ ยันเสียบักพริก
สอง สาม สี่ ห้า
สูตรมาไปไปกันนะ กี้ทางไหนเอ็น กี้ทางไหน
กี้ทางนี้
โอ้ กี้ทางนี้ก็เสียบให้มันเต็ม บักเขือมีหมากบ่นั่น เบิ่งกันนะ
เอ๊ะ
นั่นบักเขือนั่น
มีแต่ดอก
ว้าย ดอกบ่เอาดอก พอแล้ว สิไปต้มกบป่น
เสียบ เสียบ
ว้าว เอาฮอดยอดมันซะบ่ พอไปบัด พอไป เผ็ดบ่ เผ็ดพอบ่
พอแล้ว
เบิ่งบักพริก พาพี่น้องไปเบิ่งบักพริกกันนะ งามปานใด หมากใหญ่ส่ำใดพุ้น ปลูกไว้ ป๊าดโธ่ ดกอยู่เด้ ดกอยู่ ภาพบรรยากาศซักเสื้อผ้าแล้วก็สิป่นกบบาดพี่น้อง
ดก
ป่นใส่บักเขือ ไปกี้เบิ่งกันนะ กบเปียไปเบิ่ง ไต่มาเมื่อคืนนี่ คุบเอา คุบเอาเด้นี่ เอาเบิ่งกันนั่น
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งกบแล้ว
ใส่กบ กบป่น <laughs> กบ <laughs> 2 นิ้ว เสีย สิพอกินบ่ล่ะ 2 นิ้วนี่ ใส่ ไปเอา นี่นะ เอาต้มไหม ต้มไหมก่อน ต้มไหมก่อน